ข่าวนี้ที่พัทลุงเป็นเรื่องร้องเรียนของคุณป้าวัย 63 ปีสุดช้ำเลยครับ ชื่อป้าป๋อง ป้าป๋องป่วยเป็นเบาหวานถูกตัดขาสองข้าง ไม่มีเงินใส่ขาเทียม เพื่อนบ้านทำยังไงจัดเลี้ยงเพื่อระดมเงิน
ค่ะ
ได้เงินมา 13,000 กำลังจะได้ขาแล้วคุณผู้ชม หลานแท้ๆแต่อายุไม่ถึง 15 ขโมยเงินไป ไปซื้อมือถือเรียบร้อยแถมไปเที่ยวรีสอร์ท
เอา
สุดท้ายป้าไปแจ้งความคดีไม่คืบแถมถูกญาติด้วยกันมา เยาะเย้ยถากถางป้าทนไม่ไหวร้องเรียนสื่อ คือคุณผู้ชมฮะหมอนัดใส่ขาเทียมเนี่ย 26 ธันวาคมนี้แล้วกำลังจะได้ขาเทียมอยู่แล้ว จัดเลี้ยงไปเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ก็ได้เพื่อนๆบ้านแถวๆนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเนี่ยที่จังหวัดพัทลุงช่วยกันระดมเงิน100 200 300 แล้วก็จัดเลี้ยงกันนั่งกินข้าวกัน ได้เงินมา 13,000 บาท แต่พอตกค่ำ เงินหายป้าป๋องเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยว่ามารู้ทีหลังหลานเนี่ยมันขโมยไปรู้เพราะอะไร หลานมันโพสต์นะ มันเอาแบงค์ร้อยนะมาโพสต์คือมันหว่านอยู่บนเตียงแล้วโพสต์ไว้
โอ้โห
เหมือนมันเย้ยแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ไปเที่ยวรีสอร์ทเสร็จปุ๊บพอมันเป็นเรื่องขึ้นมามันลบโพสต์ทิ้งหมดเลยป้าไปแจ้งความญาติฝั่งของไอ้เด็กอายุไม่ถึง15บอกว่า โอ๊ยป้าไม่มีเงินสู้คดียังไงก็แพ้คดีไปถอนแจ้งความเถอะป้าก็ช้ำใจ
เบียร์นี่รู้แล้วว่าไม่ได้กลับ เพราะว่าปอมกับแม่มันเป็นผู้รวมกิจกัน รวมกิจตอนตีลูกไปเอาเบียร์แล้วไปเอาเบียร์จากลูกมาแล้วแต่ตียอมไม้น่ะเจ้านะไม่ ไปเลยแล้วมันกินใจอยู่กันบ้านมันปลาตัวตีหลักเบียน เพื่อนก็ยังกล้าเตือนไม้กล้า เตือนนี่ไปปลื้อนี่เตือนทำได้ ตึงงั้นเจ็บใจค่ายตรงรำค่ายทุกวัน
คือล่าสุดเนี่ยทีมข่าวก็ไปถามทางรองผู้กำกับโรงพักทะเลน้อยนะครับเพราะว่า ตำรวจเนี่ยไปบอกป้าบอกว่าเขาอายุไม่ถึง15ดำเนินคดีไม่ได้ ทางรองผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวดูแต่เนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนมันอาจจะล่าช้าหน่อยเพราะต้องมีทีมสหวิชาชีพ
ค่ะ
ก็เห็นใจป้าป๋องนะไอ้การเอาเงินไปคืนป้าเขา
อืม โอ้
นะแม่ไม่ได้ใส่ขาเทียมเลย
อืม